ใส่เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ ลง rack ดีหมดนะครับ ออกตัวปื๊ดป๊าดขับสนุกมากนะ คันนี้ผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน นะ ห้า ปีนะ เป็นไทยเลยนะครับ ผมขาย สิบห้าเก้า นะ รวมหลงรวมดอกเบี้ยคิดให้นะ ไวๆตกรวมดอกเบี้ยตกประมาณ สองแสน นะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับคันนี้ สวัสดีครับผมพบกันเนี่ยครับผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับวันนี้อยู่กับ Toyota Vios ครับปี ศูนย์เก้า ตัวท็อปตัว G นะครับผมคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะครับห้าปีนะครับไม่ใช่เจ็ดปีไม่ใช่หกปีนะครับห้าปีนะครับ สามพัน กว่าบาท สี่พัน คันนี้สวยนะครับมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับช่วงล่างเนี่ยแน่นตึบนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างผมรับประกันให้ภายในสวยกิ๊บนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับมาดูที่ห้องเครื่องกันก่อน คันนี้นะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับตะเข็บนะครับเดี๋ยวผมให้ไล่ดูตะเข็บนะตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับทุกจุดนะครับตะเข็บเดิมนะครับ โลโก้โตโยต้าฝาแท้ชัดเจนนะมอกอยู่นะครับไม่เคยแกะไม่เคยลอกสติกเกอร์เติมน้ำยาแอร์อยู่นะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม ฝากระโปรงเดิมนะครับตะเข็บสวยกริบนะครับ ทั้งบานเลยนะครับฝาหน้าเนี่ยมีรอยแกะนิดนึงครับมีแกะนิดนึงรถไม่ได้โดนหรอกครับแบบนี้แกะแล้วฝาสวยแบบนี้แสดงว่าแกะทำสีธรรมดานะครับพอรถอายุเยอะแล้วอาจจะมีโด่งมีด่างนะครับผ้าบังความร้อนเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะเนี่ยผ้าเดิมเขาเลยนะครับรถศูนย์เก้าสภาพแบบนี้เนี่ยหาแทบจะไม่ได้แล้วนะครับคุณดูแก้มนะครับให้มาดูนะครับแก้มน็อตขาตัวนี้ไม่ขยับนะครับไม่ขยับนะครับไม่เคยมีการชนที่ขาต้องเปลี่ยนขาตรงนี้นะครับรถเนี่ยสวยนะครับน็อตไม่ขยับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ คานหน้านะครับตัว L นะฝั่งซ้ายยังอยู่นะครับ ห้า แอล เนี่ย คานเดิมทุกจุดนะครับ ห้องเครื่องเดิมนี่คานหน้าเดิมนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่โดนชนผมให้ดูฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยไขเลยตัวกรอนฝากระโปรงกับคานหน้าเนี่ยไม่มีรอยไขไม่มีรอยตั้งเลยนะครับโรงงานตั้งมายังไงไม่เคยขยับเลยนะครับคานด้านขวานะตัวชัดเจนนะครับน็อตแก้มสองข้างไม่ขยับนะครับ ฝาในนะครับน็อตขาไม่ขยับนะครับคันนี้สวยนะมีฝาหน้าขยับบางๆนะครับชิ้นเดียวติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะเมื่อกี้ลืมให้ชมนี่ติ๊กเกอร์ตัวรองโรงงานสองข้างอยู่ครบหมดนะครับ น่าจะเป็นช่างยุคเก่านะครับขี้เกียจพ่นที่ตัวรถน่าจะพ่นถอดออกไปพ่นธรรมดาไม่มีอะไรนะครับคันนี้รับประกันสภาพให้บางคนบอกผมเฮ้ยแพงไปหรือเปล่าผมรับประกันสภาพให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผมกล้าลงสัญญาซื้อขายครับผมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้สามเดือนหมื่นโลนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะครับคันนี้ดูนี่ก่อนมีตัดหมอกโรงงานนะครับคุณดูกระจังหน้าเขาสิรถวิ่งเนี่ยสองแสนสี่นะครับมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ตลอดสองแสนสี่ลูกค้าบอกเอ้ยน้องรถวิ่งเยอะหรือเปล่าอันนี้รถสิบห้าปีรถสิบห้าปีเนี่ยวิ่งสองแสนสี่เนี่ยตกปีละประมาณ หมื่นห้าพัน นะกระจังหน้าเนี่ยตัวสีดำๆนะครับรังผึ้งเขาเนี่ยยังไม่มีรอยหินเลยนะยังไม่มีรอยหินที่กระจังหน้าเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคันนี้ปกติผมไม่ได้ซื้อรถเก่าด้วยนะเพราะว่าผมขี้เกียจเก็บงานนะเก่าแบบเก่ามากๆแบบเนี้ยเพราะว่ารถสวยมันไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับแล้วก็รถกลับมงกลับไมค์กอกันวุ่นวายหมดคันนี้ผมรับประกันให้ไมค์แท้นะครับเช็คได้เลยที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับว่าไมค์แท้ไหมนะครับไฟเลี้ยวนะครับตัวท็อปจะอยู่ที่หูกระจกเสมอนะครับ Honda Toyota นะตัวเล็กนะรถตัวเล็ก Vios City Jazz Yaris ถ้าไฟเลี้ยวแก้มเนี่ยตัว low กับตัวรองท็อปถ้าไฟเลี้ยวหูกระจกปุ๊บมั่นใจเลยตัวท็อปแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยางคันนี้ยางปียี่สิบ เอ็ด นะครับยางปียี่สิบเอ็ดขนยางยังอยู่นะดอกยางไม่มีแตกลายงานนะครับวิ่งน้อยนะครับหลังจากปียี่สิบเอ็ดมาน่าจะใช้น้อยนะครับขนยางยังอยู่ครบนะครับเครื่อง วี วี ที ไอ แล้วนะครับหน้าซ้ายนะครับประตูแผงข้างไม่มีรอยเลยสภาพดีไม่มีรอยเลยรถเพิ่งติดฟิล์มของ Sun Vision Carbon ไปนะครับประมาณ สามพัน บาทรอบคันนะครับแบ็คคาร์บอนนะครับข้างหกสิบหน้าสี่สิบนะครับรอบคันหกสิบหน้าสี่สิบผมเป็นคนติดเองนะครับคอนโซลรอยแทบไม่มีนะครับเบาะสองข้างเต็มพรมเต็มนะครับเดี๋ยวให้ดูอาร์คประตูนิดนึงนะรถเก่ารีวิวเยอะหน่อย อาร์คประตูสวยเดิมนะครับสวยเดิม อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ถามว่ารถเก่าต่างกับตัวโลยังไงไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมี Airbag เอ บี เอส คุณปลอดภัยประตูหลังซ้ายแผงไม่มีรอยผมให้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เบาะหลังสวยเนียนนะครับอาร์คอยู่นะครับสวยเดิมให้ดูได้เลยนะครับอยู่ทุกเม็ดนะครับ วงกบไม่พ่นเอามือลูบเนี่ยเนียนนะครับวงกบไม่มีพ่นนะครับไฟหลังสวยนะครับไม่แตกนะครับโลโก้ Vios ชัดเจนนะครับโตโยต้าอยู่ครบนะครับพร้อมกับตัว G นะครับรถผมตัวท็อปนะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้นะครับรถคันนี้เดิมๆไม่มีแต่งล้อไม่มีแต่งท่อนะครับไม่เคยแก๊สรับประกันให้บางคนบอกรถไม่แก๊สเนี่ยอาจจะเคยแก๊สมาก่อนในอดีตก็ทั่วรถไม่แก๊สตอนนี้ไม่แก๊สแต่ในอดีตแก๊สของผมเนี่ยรับประกันให้นะครับผ้ายางนะครับสวยกริปได้มาปุ๊บรีวิวปั๊บผ้ายางสวยกริปฝาท้ายเนี่ยดูตะเข็บให้ไล่ดูตะเข็บเนี่ยไม่มีชนไม่มีโดนนะครับ ร่องเนี่ยสวยเดิมเอามือจับเนี่ยเป็นสีเนี่ยคุณดูอันเนี้ยสีภายในตัวถังอันนี้สีภายนอกสีภายนอกต้องเงานะครับสีภายในจะไม่เงาแต่ถ้าทำปุ๊บแบบภายในจะชอบเงาด้วยนะอันนี้ดูง่ายนะครับวิธีดูรถง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแผงยางอะไหล่ไม่เคยติดแก๊สยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบนะครับให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับไม่มีรอยน้ำเข้านะตัวซินตัวถังเดิมๆสวยหมดนะครับทุกจุดไม่มีโดนนะครับคันนี้ไฟหลังขวาสวยนะครับไม่มีรอยกันชนแก้มอะไรแนบหมดนะครับคันนี้รถสวยมากนะถ้าเป็น เอฟ ซี ผมดูหรือติดตามผมนานจะรู้ว่าผมไม่เล่นรถเก่านะพอเก่ามากๆเนี่ยผมรับผิดชอบไม่ไหวพูดตรงๆผมขายรับประกันผมไม่ได้ขายแล้วทิ้งนะก็รับผิดชอบไม่ไหวเลยไม่ค่อยเล่นแต่ว่าคันนี้สวยจริงก็เลยต้องซื้อนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับ อาร์คสวยเดิมดูแผงข้างสวยกิ๊บเลยคันนี้รถลูกค้าใช้ดูแลดีมากนะครับเช็คศูนย์ตลอดคุณดูเนี่ยดูแค่นี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเนี่ยน็อตตัวนี้ปกติชอบเป็นสนิมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแอ่งครับบางทีน้ำหยดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยน็อตน็อตยังไม่เป็นสนิมมั่นใจได้ว่าใช้ทางทะเลแน่นอนแล้วก็ดูแลดีนะครับมีเหมือนมีคนเช็ดรถตลอดเลยน็อตประตงประตูเนี่ยผมให้ดูไม่มีแกะนะครับไม่มีแกะนะครับสติกเกอร์ยางยังไม่ล่อนเลย อี ศูนย์เก้า เนี่ยสติกเกอร์ยางยังอยู่อยู่เลยนะครับเซ็นเซอร์ประตูเนี่ยยังนิ่มใช้งานได้ปกตินะครับมาดูอาร์คกันบ้างนะครับด้านหน้า สวยเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีใดๆนะครับหลังคารถเก่าหลังคาชอบด่างคันนี้ไม่ด่างจอดในร่มแน่นอนจอดในร่มไม่โดนขี้นกแน่นอนนะคันนี้ไม่ด่างนะครับปุ่มกดประตูแผงประตูหน้านะครับสภาพแผงประตูเขาสวยทุกบานเลยนะบานที่ผมให้เก้าสิบนะมีรอยเนี่ยวางแขนนิดนึงแล้วเป็นรอยนะครับฟิล์มเพิ่งติดนะขออภัยปุ่มก็ชัดเจนหมดนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าชัดเจนที่วางแก้วกดปุ๊บอ่าอ่อนแรงนิดนึงนะครับแต่ใช้ได้ปกตินะที่วางแก้วนะครับอ่อนแรงนิดนึงแต่ใช้งานได้ปกติปิดได้ปกตินะไฟ เปิดปิดได้ปกตินะครับพวงมาลัยสวยกิ๊บเลยนะครับเนียนๆสวยกิ๊บเดี๋ยวลองขึ้นไปดู feeling บนรถกันบ้างนะครับว่าเดี๋ยวไปลองวิ่งลองขับแล้วจะเป็นยังไงมาดูในรถนะครับผมหลังคาให้ดูก่อนเลยนะหลังคาเนี่ยสะอาดมากนี่รถผมยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยบางโด่งบางแดดสองข้างเนี่ยขอเล่นหน่อยบางแดดเนี่ยสองข้างเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับโอ้ไม่พังเลยนะครับเดี๋ยวลองปรับสวิตช์แอร์อ่าตัวปรับสวิตช์แอร์ใช้ได้โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยน้ำเกาะเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเนี่ยดูน้ำเกาะแอร์เลยที่ผมเปิดแอร์แล้วเปิดประตูนี่ไม่หักปกติเนี่ยโตโยต้าตรงนี้อ่อนแอมากนะครับชอบพังนี่ไม่พังนะใช้ได้ปกติวิทยุติดมีเสียงโอเคปุ่มไม่ลอกนะครับตัวนี้วิทยุดีสภาพดีใช้งานได้ปกติแอร์ปุ่มไม่ลอกสวิตช์ชัดเจนหัวเกียร์ไม่ลอกนะครับมีรอยนิดนึงตรงนี้มีรอยนิดเดียวที่เหลือสวยนะจับไปนิ่มสวยไม่ลอกนะครับมีรอยนิดนึงตรงนี้ไม่มีตำหนิไฟติดครบทุกดวงดูแลดีจริงๆเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้วิทยุนะอันนี้เสียงดังเนี่ยผมลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับเปลี่ยนช่องอ่าเปลี่ยนช่อง ใช้งานได้หมดนะมัลติฟังก์ชันไม่เสียนะไฟเครื่องไม่โชว์ไฟติดครบนะครับดับไฟไฟดับนะหน้าปัดเป็นตัวท็อปด้วยนะหน้าปัดตัวท็อปจะไม่เหมือนตัว low นะครับไมล์สองแสนสี่หมื่นสี่พันนะช่วงล่างดีนี่นิ่งกิ๊บเลย นี่ดูฟังเสียงเนี่ยทุกหลุม ผมให้ลงให้ทุกหลุมนะช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวลองขับให้ชมกัน ออกตัวเหยียบปื๊ดเลยนะ ใส่เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับนิ่งๆนะ ช่วงล่างดีนะ นี่ผมปล่อยมือขับนะครับ ร้อยแล้ว ร้อยยี่แล้วร้อยสามแล้วอันนี้ลองนะดิสเบรกนะ นี่เบรกนะครับไม่สั่นนะครับนิ่งๆเลยนะครับ ร้อยสามสิบนะเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะเป็นตัวท็อปนะครับถ้าตัวท็อปจะมีดิสเบรกสี่ล้อนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกตัว limited ก็จะมีเหมือนกันดิสเบรกสี่ล้อนะ ทรงแซงขับสนุกนะซื้อไปราคานี้คุ้มเชื่อผมไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ไปเถอะอาจจะมีดูแลตามระยะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมรับประกันให้เครื่องเกียร์ดีนะครับลองเร่งแล้วก็อัตราการเร่งดีไม่ได้แบบเอารถติดแก๊สมาบอกไม่ติดแก๊สเอารถโดนมาขายนะครับรถสวยนะครับรับประกันให้ไมล์แท้ด้วยถ้าใครบอกเอ้ยไมล์สองแสนสี่เยอะไปที่อื่นนะครับไปที่อื่นนะถ้าบอกว่าไมล์สองแสนสี่เยอะนะรถสิบห้าปีไมล์สองแสนสี่เยอะไปซื้อที่อื่นนะครับ ลงแหลกดีหมดนะครับ ออกตัวปื๊ดป๊าดขับสนุกมากนะเสน่ห์ของรถเก่ามันดีตรงไหนรู้ไหมครับเราลากรอบเนี่ยรอบมันขึ้นสูงแล้วมันสนุกกว่า feeling มันดีกว่ารถใหม่ๆที่แบบว่าออกแบบมาประหยัดน้ำมันจ๋าๆเนี่ยไอเนี่ยเบรกอีเนี่ยไม่มีเสียงเบรกหอนด้วยนะถ้ารถเช็คศูนย์จะเป็นอย่างนี้ครับคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน นะห้าปีนะเป็นไทยเลยนะครับผมขาย สิบห้าเก้า นะรวมหลงรวมดอกเบี้ยคิดให้นะไวๆตกรวมดอกเบี้ยตกประมาณ สองแสน นะถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับคันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน อี พี หน้าจะเอารถอะไรมาให้เพื่อนๆชมนะครับหรือเอารถแบบไหนมาขายหรือเป็นข้อมูลกับรถยนต์นะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกช่องทางด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ